ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา แผนที่อากาศพื้นผิวข้อมูลที่แสดง แผนที่อากาศพื้นผิวโดยได้รับการ ตรวจอากาศบริเวณพื้นผิวและการตรวจอากาศบริเวณชั้นบน การสร้างแผนที่ตามอากาศ ผิวพื้น การตรวจสอบอากาศผิวพื้น ตรวจด้วยเครื่องมือ ตรวจด้วยสายตา การตรวจสอบอากาศชั้นบน เครื่องวิทยุ หยั่งอากาศ เครื่องวิทยุหยั่งลม กล้องธีโอโดไลต์ บอลลูนตรวจอากาศ
สัญลักษณ์สำคัญในแผนที่อากาศ เส้นความกดอากาศเท่า หย่อมความกดอากาศสูง หย่อมความกดอากาศต่ำ พายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น ไซโคลนเฮอริเคน แนวปะทะอากาศเย็น แนวปะทะอากาศอุ่น แนวปะทะอากาศรวม แนวปะทะอากาศคงที่ ร่องความกดอากาศต่ำ
ภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงอินฟราเรด ข้อมูลจากแซท24 ตรวจวัดในช่วงอินฟราเรด ตรวจวัดได้ทุกช่วงเวลา ภาพมีการไล่เฉดสีเทาตามอุณหภูมิของพื้นผิววัตถุ วัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำเป็นเฉดสีขาวเทาอ่อน วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงเฉดสีเทาเข้ม ดำ
การถ่าย ดาวเทียม ช่วงคลื่นแสง การตรวจวัดในช่วงคลื่นแสง สามารถ เห็นรูปทรงของวัตถุได้ชัดเจน เหมาะสำหรับการสังเกตรูปร่างเมฆ ภาพ มีการไล่เฉดสีเทาตาม อัตราส่วนรังสีสะท้อนของพื้นผิววัตถุ
ข้อควรรู้ ข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศ ใช้ติดตามข้อมูลหยดน้ำฟ้าที่เกิดขึ้นในบรรยากาศขณะทำการตรวจวัด ซึ่งยังไม่ใช่ปริมาณฝน หรือหยาดน้ำฟ้าที่ตกถึงพื้นดิน มีรัศมีการตรวจวัดหลายร้อยกิโลเมตร หลักการตรวจวัดคือเครื่องตรวจอากาศจะปล่อยคลื่นไมโครเวฟออกไปกระทบ กับเมฆฝนฟ้าคะนองเพื่อให้คลื่นสะท้อนกลับมาสู่ตัวรับสัญญาณ